สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ 1/2567 ไปรับชมกันเลยค่ะ วันจันทร์ที่ 4 มีนาคม 2567 เวลา 13:30 น.นางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ 1/2567 โดยมีอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อพิจารณากรณีองค์การเภสัชกรรมขอความเห็นชอบสวัสดิการค่าเช่าบ้านของผู้ปฏิบัติงาน และปรับเพิ่มอัตราการจ่ายค่าใบประกอบโรคศิลปะของเภสัชกร และกรณีสรส.ขอปรับเงินเดือนและบัญชีโครงสร้างเงินเดือนพนักงานรัฐวิสาหกิจ โดยที่ประชุมมีมติสรุปได้ดังนี้ 1. เห็นชอบสวัสดิการค่าเช่าบ้านของผู้ปฏิบัติงานองค์การเภสัชกรรมระดับ 1 ถึง 11 ในอัตราตามที่จ่ายจริงแต่ไม่เกินเดือนละ 4,000 ถึง 6,000 บาท 2. เห็นชอบให้องค์การเภสัชกรรมปรับเพิ่มอัตราค่าตอบแทนใบประกอบโรคศิลปะของเภสัชกร จากอัตรา 1,000 บาทและ 3,000 บาท เป็น 10,000 บาทต่อคนต่อเดือน และ 3. กรณีสรส.ขอปรับเงินเดือนให้แก่ลูกจ้าง พนักงานรัฐวิสาหกิจทุกคนในอัตราร้อยละ 10 และการปรับโครงสร้างเงินเดือนพนักงานรัฐวิสาหกิจ ที่ประชุมมอบหมายให้ฝ่ายเลขานุการสำรวจข้อมูลจากรัฐวิสาหกิจและนำเสนอที่ประชุมเพื่อพิจารณาต่อไป ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์และ Facebook สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ